สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมินจ้าดาวันนี้นะคะเราจะมาสร้างห้องเล่นรถบัมกัน ต้องบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่จัดเล่นรถบัมเลย ก็คือต้องให้ทุกคนใน stream เนี่ยช่วยสอนนะว่าต้องทำกติกาอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสร้างห้องรอบนี้จะสนุกขนาดไหน แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กด to 2 ล้าน subscriber กันนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมคลิปนี้กันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเช็คชื่อคนที่เข้าแข่งขันนะคะ รถบัมประจำวันนี้นะคะ มาดูกันว่าในการแข่งขันรถบัมครั้งนี้เนี่ยจะมีผู้เข้าแข่งขันเป็นใครบ้าง รอบคัดเลือกนะคะ 48 คนนะคะ พอเข้าไปในสนามแข่งจริงก็จะค่อยๆหายไป แล้วก็จะได้ที่ 1 ประจำห้องไปนะคะ ประจำสนามแข่งไป วันนี้คนแบบว่ารอจองน้อยมากนะคะทำไมถึงเข้าไม่ทัน เอาจริงๆนะคะ เรื่อง รถบัมเนี่ยจัดก็ไม่ค่อยรู้กฎกติกาในการแข่งเท่าไหร่ ก็ค่อนข้างมือใหม่ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกของจัดด้วยนะคะ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดอะไรยังไงขออภัยด้วยนะคะ กติกาถ้าไม่เคลียร์ยังไงก็ขออภัยด้วยกฎของผู้เข้าแข่งขันของเราทุกคนนะคะ ให้ใช้รถหรือว่าใช้หมัดนะคะ เท่านั้นเนาะใช้รถน่าจะรถชนคนนะใครเดินตามข้างถนนก็ดูรถดีๆนะ ห้ามใช้ปืน ห้ามใช้อาวุธทุกชนิดนะคะ อาวุธประชิดก็ห้ามใช้นะคะ ปืนก็ห้ามใช้เคียวก็ห้ามใช้มีดบินก็ห้ามใช้อาวุธทุกอย่างที่เป็นอาวุธห้ามใช้ ให้ใช้ได้แค่รถกับหมัดเท่านั้นนะปะเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมเลยนะคะสำหรับแผนที่แดชระบับรอบนี้นะคะ ก็ต้องมาดูว่านักแข่งรถบัมของเราสุดท้ายแล้วใครจะเป็นสุดยอดนักบัมรถนะคะในห้อง เจ๊ผมไม่ทันนะครับโอ้ย วันนี้ใครเข้าทันนี่ถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่าอนาคตอาจจะเข้าไม่ทันนะ ส่วนใหญ่จะเป็น แมคลาเรนอ่านถูกไหมเนี่ย ชุดแมคลาเรนเยอะมาก เพราะมันเป็นชุดแจกฟรี ใครที่ไม่ทำตามกติกานะคะ จะไม่ได้รางวัล แล้วก็จะไม่ได้เล่นครั้งต่อไปด้วยนะคะให้ดูกติกาอีกรอบหนึ่งนะ รถบัมป์นะคะ ใช้รถหรือใช้หมัดเท่านั้นนะคะ ห้ามอาวุธทุกชนิดไม่ว่าอาวุธประชิดก็ห้ามนะคะ ห้ามระเบิด พี่ลืมห้าม ice wall ว่ะ ice wall ใช้ได้ไหม มันไม่ควรใช้นะ ice wall นะ ห้าม teaming นะคะ ห้าม teaming ห้าม teaming นะคะ เราขับรถกันนะ ขับรถแว้นไปด้วยกันนะคะ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเรา teaming นะทุกคน โอ้ยอีกจอหนึ่งค้างไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรจอนี้ไม่ค้างก็เพียงพอแล้ว ice wall ใช้ได้ปะวะ ไม่ได้นะ ice wall ไม่ได้นะพี่ลืมบอกเอาเลยค่ะสำหรับแผนที่แดนชำระบาปนะคะ
Okay.
ก่อนอื่นเลยนักแข่งรถของเราทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จุดเกิดของรถนะคะเพราะใครที่ไม่รู้จุดเกิดของรถบอกเลยว่าจะหารถไม่ทันใช้นะคะณจุดนี้ใช้รถอะไรก็ได้ไปก่อนนะพออะโดนเตะอ๋อเราแต่งชุดผิดธีมค่ะต้องเตะออกจริงๆนะขอโทษนะคะเราไม่ได้อ่านกติกาก่อนหรือยังไงไม่รู้น่ะพี่ขอให้ใส่ชุดนักแข่งน่ะ ขอโทษนะคะ เอาเลยค่ะขับรถไม่ทันไรก็พุ่งไปชนเขาแล้วนะคะต้องเป็นคนแบบไหนก็ไม่รู้นะก็สำหรับใครที่ไม่มีรถนะคะก็ต้องเดินดีๆนะคะเราเป็นนักขับรถนะเราห้ามใช้อาวุธทำร้ายคนนะทิ้งได้ทิ้งนะคะเอาละค่ะตอนนี้คือผิดใจกันนะคะระหว่างจิมมี่กับพ่อหนุ่มอีกคนนึงนะผิดใจกันไม่รู้จะผิดใจกันเรื่องขับรถชนกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ไอ้หนุ่มอีกคนมันไล่ต่อยจิมมี่แล้วจิมมี่ครับจิมมี่น้องโชคนั่นเองโชคบอกแม่งเองอ่ะมาแย่งรถข่อยนะแต่มันไม่มีรถทั้งคู่นะแล้วจะไปเดือดเขาทำไมอ่ะอันนี้คือขอติดรถไปด้วยใช่ไหม อยู่ข้างล่างเดี๋ยวโดนชน บอมบอมโดนชนครับอ้าวต่อยต่อย ขอขับบ้างขอขับบ้างสรูปี้ขอขับบ้างพี่ว่าไอ้หนุ่มคนนั้นไม่น่ารอดว่ะ อันนี้คือเลือกของอยู่ใช่ไหมแต่คือหารถไม่ได้ไงตอนนี้ <laughs> มันมีคนขึ้นรถหนู <laughs> บัดแซบน้อยมันลักขึ้นรถเปิ่นไปเลยนะใครก็บอกฮู้ขึ้นรถไปเปิ่นหมดน่ะคนนั้นน่ะ เฮ้ยลุงเต่าเจอมอเตอร์ไซค์ห้างคู่ใจแล้วว่ะ ดีครับฟ้าสวัสดีค่ะมีคนใช้คาตานะห้ามใช้คาตานะฟันเพื่อนนะเฮ้ยห้ามนะห้ามใช้อาวุธนะตัวเองห้ามใช้ระเบิดนะไอ้วอลก็ห้ามใช้นะทุกคนห้ามใช้เมื่อกี้พี่ไม่ได้บอกนะไม่รู้จะทราบทุกคนหรือเปล่าว่าห้ามใช้ไอวอลเอาพ่อหนุ่มคนข้างหน้าค่ะรถเสียค่ะโบกโบกโบกหน่อยให้คนช่วยฮอนนี่จะใจดีช่วยเขาไหมไม่ช่วยด้วยขับรถผ่านโอ้โหตัวใครตัวมันนะผมไม่ใช่คนขับรถโอ๊ตนะคะได้บิ๊กฟุตไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้จะจอดรับคนหรือเปล่าแต่สุดท้ายนะคะต้องมีเหลี่ยมกันตอนท้ายวงแน่นอนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะตอนมาด้วยกันค่ะแต่ตอนท้ายทำไมตัวใครตัวมันอันนี้ก็ไม่รู้นะคะนายสุดหล่อจ้าขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณครับทำไม alert มันไม่ขึ้นว่ะอ๋อไม่ได้เอ้าชนแต่ชนไม่ตายเอ้าชนอีกทีจมน้ำตายซะงั้นนะคะ รถบิ๊กฟุตจมน้ำไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งเอาตอนแรกมอเตอร์ไซค์เอาหัวจุ่มน้ำไปแต่ยังถอยหลังได้อยู่ยังรอดครับยังรอด เฮ้ย เดี๋ยวดิเบคอนนะเอ้าเองจะเป็นคนขับรถไม่ใช่หรอรถสักคันยังหาไม่ได้ยังวิ่งอยู่เลยเนี่ยสงสัยลืมผ่อนรถเอ้าแล้วขับรถติดหินอย่างนี้ค่ะเอาลงไปต่อยลงไปต่อยลงไปต่อยไปเลยลงไปต่อยไปเลยแล้วพันยาด้วยต่อยไม่ได้ต่อยหัวต่อยหัวชิงรถค่ะศึกชิงรถศึกชิงรถโอ้โห ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะโดนนักเลงต่อยค่ะก็เลยทิ้งรถนะรถกลายเป็นของพิกเกิลพิกเกิลบอกไม่ยอมครับผมจะเอาคนนี้ให้ได้เองจะฆ่าเหรอเองจะไม่ขับรถหรอเขาให้มาปั๊มรถแล้วเขาก็เอารถเขาคืนนะแล้วเองก็ล่อเขาขึ้นโอ้โหแล้วสุดท้ายโดนต่อยตายคารถครับไอคนนี้มันนักเลงจัดเลยทุกคน โคตรนักเลงอ่ะเป็นคนแบบไหนอ่ะ รถก็รถของเขาน่ะ ไปทำร้ายเขาเอารถเขามาด้วยนะเป็นคนแบบไหนนะคะ ตอนนี้เหลือ39คนแล้วนะคะก็คือตรงสะพานเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ยอดที่ลึกกันโอ้โหฮอนี่โดนชนหนึ่ง step โอ้โหอาการเจ็บปางตายอันนี้แค่ถลอกนะคะยังไม่ได้ขาหักเอ้ยน่าจะขาหักแหละเลือดเหลือ60เนี่ยถ้าเลือดสัก100นี่เขาเรียกว่าเขาถลอกโอ้โหรอบนี้ไม่รอดโดนชนตาย โดนชนตายเรียบร้อยแล้วเหลือแค่38คนด้วย โอ้โหคนนี้นะคะว่ายน้ำแล้วค่ะอยู่ในน้ำแลดูจะปลอดภัยนะคะนอกจากว่าเขาจะขับรถเข้ามาในน้ำแถวนี้รถพังเยอะมากเลยอ่ะเอาอยากจะกินเห็ดนายโอ้โหจะมาแย่งเห็ด มันเหมือนอะไรอ่ะทุกคนทะเลาะกันเพราะเห็ดอันน้อยเดียวเนี่ย มันเหมือนแบบ ทะเลาะกันแย่งผู้หญิงอะไรอย่างงี้ปะ เออ พวกเรานี่นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันวัยรุ่นสมัยนี้นะคะเด็กแว้นสมัยนี้ปกติอยู่ใต้สะพานลอยวันนี้ขออยู่บนสะพานลอยค่ะรู้สึกปลอดภัยกว่านะใต้สะพานลอยกลัวน้ำท่วมนะคะเดี๋ยวปลิว แล้วคือวงจบกลางสะพานทุกคนดูดิ กลางสะพานแบบนี้เลยอะคือแบบเหมือนวงเป็นใจนะคะสะพานบอกเลยรถติดมากตำรวจจราจรต้องขึ้นไปอยู่บนนะคะเปลี่ยนจากสายแว้นเป็นตำรวจจราจรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะมีศึกอยู่2ทางเอ้ยมันจะมีศึกอยู่3ทางศึกบนคานสะพานศึกบนสะพานแล้วก็ศึกใต้สะพานใต้สะพานนี่น่าจะเป็นรถกบว่ายน้ำกัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะลงน้ำกันแล้วนะรถกบเริ่มลงน้ำกันแล้วนะคะเล่นข้างล่างค่ะก็ศึกบนสะพานนะคะก็แบบว่า โอ้มีการยกรถขึ้นมาข้างบนด้วยนะไอ้รถคนละฝั่งโอ้โหขิงรถใส่กันก็มาว่ะคนหนึ่งรถสปอร์ตอีกคนหนึ่งก็รถสปอร์ตแต่คนละ skin ว่ะเอาดิแล้วตรงนี้คือกล้วยบอกมีรถตรงนี้ถึงมันจะพังๆหน่อยแต่ก็ยังพอขับได้อยู่นะ เฮ้ย พรุ่งนี้จะไปไหนมาพรุ่งนี้ไม่ไปไหนพรุ่งนี้อยู่นี่แหละเอ้ยพรุ่งนี้ไม่มา stream พรุ่งนี้พักทุกคนเดือนนี้พักผ่อนค่ะเดือนนี้ โอ้โหแล้วข้างบนนี้เอาอย่าใช้คาตานะฟันเพื่อนนะห้ามใช้อาวุธนะน้องโกโก้โกโก้เอาคาตานะทิ้งเร็วเอาคาตานะไปทิ้งในน้ำก็ได้ โกโก้ทิ้งอาวุธหน่อยครับ เดี๋ยวเผลอไปฟันเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเสียใจ ขอบคุณมากครับโกโก้ทิ้งละห้ามใครมันหยิบคาตานะอันนี้นะใครหยิบคาตานะอันนี้ขอให้โดนรถชนตายนั่นไงนั่นไงคนนั้นใครนะคนนั้นใครนะคนนั้นใครนะใครก็ไม่รู้ชื่อยิงหัวแต่ตัวตายไปแล้วนะคะแล้ววงบีบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูวงสุดท้ายกันโอ้โห กลางสะพานเลยค่ะจนว่าสุดท้ายเราต้องไปเล่นในน้ำลงรถอะไรไม่เอาแล้วค่ะรถเริ่มพังละถึงเวลาใช้หมัดตีกันแล้ว นะคุยกันดีๆไม่ได้ก็ต้องใช้ไม้ใช้มือกันหน่อย ตรงนี้แล้วคือตอนนี้รถจมน้ำเยอะมากค่ะทุกคนบอกเลยค่ะว่ารถบิ๊กฟุตนะคะเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะคะนั่งกันครบสี่เลยใครต่อยก็ไม่ได้ด้วยถ้าอยู่กลางวงก็ว่าไปอย่างนะรถแบบพยายามขับสุดๆเลยนะคะอันนี้คือมากันเป็นครอบครัวนะไม่รู้ว่าในครอบครัวเนี่ยมีใครบ้างนะ คือแบบติดรถใครได้จังหวะนี้ขอติดรถไปก่อน คือแบบขอติดรถไปหน่อยนะคะสุดท้ายแล้วต้องมารอดูเอาว่าใครนะคะจะอยู่ต่อไปโอ้โหแล้วก็คนเสียชีวิตเยอะมากไม่รู้ว่าโดนวงหรือโดนรถหรือโดนน้ำนะน่าจะโดนน้ำนะ เริ่มอยู่ในสถานที่ที่ advance กันแล้วนะคะ24 คนค่ะ24 คน วงสุดท้ายค่ะ งานหยาบงานยากแล้วค่ะตอนนี้ น้ำก็ต้องว่ายนะคะ ไอคนที่อยู่ข้างบนก็ต้องรอพันยาแล้วแหละเนี่ยไอบนสะพานลอยเนี่ย ต้องต่อยกันหาจุดที่แบบว่าไม่โดน damage แล้วก็รอพันยา มีคนพันยาไหมโอ้โหโดนชนออกนอกวงขนาดนี้แล้วแบบวงกัดแรงมาก เลือดหายไปทีละ30รีบว่ายน้ำเข้าวงกันนะจุดนี้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ แล้ววงนะคะ ไปจบในน้ำตรงนู้นค่ะ โอ้โหนวลเนี่ยอีสปอร์ตแล้วคนขับรถคือแบบว่า โอ้โห kill โคตรเยอะบอกเลย แล้วก็ทยอยตายกันไปเรื่อยๆนะ คนหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ มีคนจมน้ำตายเยอะมาก ขับรถพันยาก็มีนะหลาย step ค่ะสุดท้ายแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะต้องมารอดูกัน ตอนนี้เหลือ 7 คนแล้วค่ะ คนที่ได้รางวัลจะมีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นนะคะ เดอะเบนบอกทนพิษบาดแผลไม่ไหวใกล้ตายเต็มทีแล้ว เหลือ 4 คนค่ะ กล้วยตายไปแล้วนะคะ ยังเหลือโกโก้โกโก้ยังอยู่ซิรุยังอยู่สุดท้ายยกซ่าเป็นฝ่ายชนะอีกแล้วค่ะ เฮ้ย พี่รู้ว่าพวกแกกั้นหายใจกันไม่เก่ง เวลาลงน้ำไปอ่ะ มันก็เลยหายใจไม่ทันกันใช่ไหม และอีกคนที่ขับรถปาดในน้ำคือแบบว่าสุดจัด kill ฟรีอีสปอร์ตจัดๆไม่รู้ว่าใครเมื่อกี้ดูไม่ทัน เดี๋ยวขอดูก่อนใคร kill เยอะสุด ส่วนใหญ่ kill เยอะสุดอยู่ที่ 3 นะ ส่วนใหญ่จะตายวงตกเขาต้องตกเขาตายกันซะส่วนใหญ่นะ อันดับ 1 เป็นหยกซ่า อันดับ 2ซีริอุสนะคะ แล้วก็อันดับ 3 โกโก้เมื่อกี้ซีริอุสได้ที่ 3 รอบนี้ได้ที่2เว้ย อัปเกรดขึ้นมาอีก1 step อย่าลืมนะทุกคนใครที่อยากเข้ามาเล่นสนุกกันแบบนี้นะคะ โหลดแอป Nimo TV แล้วก็กดติดตามช่องจัดไว้นะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Fanpage แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok ของจัดไว้ด้วยนะ เวลามีกิจกรรมอะไรจะโพสต์บอกล่วงหน้าก่อนตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ